พาคุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งฮะนี่ก็เป็นเรื่องของมิจฉาชีพเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เนี่ยเจ็บใจพ่อค้า ไปเจอแบงค์ปลอมครับแบงค์ร้อย เจ็บใจแรกคือโอ้โหขายของแต่ละบาทแต่ละสตางค์กว่าจะได้มาก็เหนื่อยเจ็บใจที่สองไม่รู้เลยครับจนกระทั่งเดินถือเงินไปเดินตากฝนปรากฏว่าสีมันเริ่มซึมออกมาเพิ่งจะรู้ว่าแบงค์ปลอมครับ คุณผู้ชมครับนี่ฮะธนบัตรแบงค์ร้อยครับ
ค่ะ
2ใบ เอามาเทียบกันก็เห็นชัดเจนนะครับว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมและพอเทียบแบบนี้ ทีนี้เนี่ยใบที่อยู่ด้านล่างสีของหมึกพิมพ์มันลอกออกมามันซึมออกมาอย่างเห็นได้ชัดนายวริชชัยจรจรันครับอายุ33ปีเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งอยู่ข้างๆมหาวิทยาลัยในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับนำภาพนี้มาโพสต์เพื่อเตือนภัยบรรดาเพื่อนๆพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันให้ระมัดระวังครับ เขาเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเมื่อช่วงเช้าวานนี้ถือแบงค์ใบนี้ครับเดินตากฝนนะไปซื้อกาแฟ
ค่ะ
แล้วก็สังเกตเห็นว่าสีของแบงค์ร้อยเนี่ยมันเริ่มลอกออกมาครับแล้วก็เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เขาก็แปลกใจแล้ว แต่แปลกใจอยู่ไม่นาน
อืม
สักพักก็ชัดเจนว่าโดนเขาละแบงค์ปลอมเข้าแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่จำไม่ได้จริงๆว่าแบงค์นี้รับมาจากใครเพราะว่าในแต่ละวันลูกค้ามาทานอาหารที่ร้านก็เยอะคือจำ
โอ้โห
อืม
ไม่ได้หรอกครับว่าแบงค์นี้ใครเป็นคนให้คือไม่รู้มารู้ตอนเดินตากฝนนี่แหละฮะ
ค่ะ
เปียกฝนครับเปียกน้ำ
อ๋อเปียกฝน
ครับ
แล้วสภาพเป็นยังไงครับตอนนั้น
ก็สีมันแตกครับ
สีมันแตกมัน
สีธนบัตร
สีมันลอกออกมาอย่างเงี้ยเหรอ อืม
สีมันลอกครับสีมันซึมอะครับ
ครับ มันซึมครับ
ครับผมก็เลย
ครับครับ
เอะใจครับ
อ๋อ
ผมก็ไม่กล้าซื้อของเขาอะครับ
คือสภาพมันชัดเจนแตกต่างจากของจริงมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันดูได้ชัดเจนนะครับ
ครับพอจะจำได้ไหมว่าแบงค์ร้อยใบเนี่ยเรารับจากลูกค้าคนไหนมา
อันนี้ก็มันจำไม่ได้ครับ
ถ้าเป็นแบงค์ใหญ่อาจจะพอคุ้นๆเพราะว่าอาจจะมีคนใช้ไม่เยอะแต่แบงค์ร้อยนี่
ครับ วันหนึ่งอาจจะมีไม่มากครับ
แต่แบงค์ร้อยที่โอ้โหมากันเต็มอ่ะผมว่า
โอ้
ค่ะ
นี่ฮะ เจ็บใจ
อืม
แหมถ้าไม่เดินตากฝนไปซื้อกาแฟนี่ไม่รู้เลยนะฮะ
อืม
หลังจากที่พบแบงค์ปลอมแล้วเจ้าของร้านก็ตรวจสอบแบงค์ทุกใบเนี่ยฮะที่มีอยู่เนี่ยเช็คหมดเลย
ค่ะ
ปรากฏว่าก็มีใบเนี้ยใบเดียวครับที่ปลอมนะ แล้วก็เบื้องต้นนำหลักฐานเข้าไปแจ้งความที่สภ.เมืองสุรินทร์ไว้แล้วแต่ว่าก็ต้องเตือนภัยครับผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่นะอำเภอเมืองสุรินทร์นะฮะระมัดระวังหน่อย
ค่ะ
ระวังแบงค์ปลอมมันจะระบาดนะฮะ
แต่ชื่นชมพี่วริชชัยอย่างหนึ่งพอรู้ว่าปลอมรู้ว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช้ต่อ
ไม่ใช้
เขาหยุดแล้วเขาตรวจสอบของเขาแล้วแจ้งตำรวจเลยไม่อย่างนั้นนี่ถ้าเกิดเขาใช้ต่อนี่มันอาจจะหลุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ครับ